ลั่น แป้งพูดไม่จริง หลังล่าสุดตอบคำถามมดดำ กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักสำหรับดาราสาวแป้งอรจิรา หลังจากที่มีชาวเน็ตสาวรายหนึ่งโพสต์คลิปลงติ๊กต็อกระบายความในใจว่า ดาราสาวทำอาหารเลอะเสื้อตน พูดว่า sorry และต่อมาก็พูดว่าไม่มีมารยาททำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตออกมาระบายความในใจ โดนทำอาหารกระเด็นใส่แต่ทำโดนว่าไม่มีมารยาท เรื่องนี้ก็ต้องรอประมาณ 1-2 วัน สาวแป้งจะออกมาชี้แจง หลังจากเคลียร์คดีบริษัท ซึ่งมดดำได้เผยในรายการแฉว่า ตนนั้นได้ติดตามถามไปยังสาวแป้ง สาวแป้งบอกว่าได้ขอโทษเขาไปแล้วสองรอบ จะให้ขอโทษยังไงอีก ซึ่งประเด็นนี้แหละค่ะ ล่าสุดสาวผู้กรณีได้เคลื่อนไหวแล้ว บอกว่าไม่จริง ตรงแป้งขอโทษแค่หนึ่งครั้งไม่ใช่สองและด่าพี่สามครั้ง เรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปค่ะ ว่าสาวแป้งจะออกชี้แจงในมุมของตัวเองอย่างไรบ้าง